สวัสดีครับ เที่ยงแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวครับ สวัสดีครับ อันก็มาครับ
ดีดีดีครับ
ครับ เรียกกินอะไรครับวันนี้
นี่สั่งก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้อยู่บ้านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
บ้านโนนสว่าง
โนนสว่างแถวศรีสะเกษ
ใช่ใช่
อำเภอ
ขุขันธ์
นี่ครับ บ้านพี่สิงห์ สิงห์มาติดรางน้ำนี่วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวนี่ นี่มาสี่มันจนตาย
มากินข้าวเที่ยง
เออ
เนี่ยยินเสียงกินจวบจวบอะอร่อยวะ
เออ นี่ถ้าฟังเสียงอย่างว่ากิน
เสียงยัง
ตลกดี มันตลกดี
ครับ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับวันนี้ ไปเบิ่งมีหยังกินเนี่ย เอาเส้นนั่นแหละ ตัวกินเส้นหยังอัน
ผมเส้นมาม่าแล้วผมอ่ะ
เนี่ย มาม่า ใส่มาม่าคือบ่เห็น
เฮ้ย
มีอยู่บ่
ตาเหมือนบางดี
มีบ่ อ๋อ อั่งเปาตัวเนี่ย อั่งเปาเขาไปเขียนเลย อ๋อ เส้นมาม่า อันนี้เส้นก๋วยจั๊บ มีเส้นก๋วยจั๊บนะครับ แล้วก็เส้นใหญ่ครับ เส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นมาม่าครับ กินเส้นมาม่า อันนี้ธรรมดา 40 บาท พิเศษ 50 บาทครับ ข้าวมันไก่
อ๋อ
ครับ
ยังเนี่ย
สวัสดีพี่ สิกินเส้นมาม่าไว้หั่น
เออ
คือในอันนี่ละ
อันก็เอามาม่าวะ
ครับผม แต่ว่าผม
อาหารตามสั่งเด้อ
เปลี่ยนแล้ว เพราะว่ากินมาม่าดูแล้ว
ร้านอาหารตามสั่งมีผัดกะเพรา คะน้าหมูกรอบ ราดหน้า ผัดซีอิ๊ว ผักบุ้งไฟแดง หมูกระเทียม ต้มยำ น้ำข้น น้ำใส
ครับ มากินข้าวกับพี่สิงห์ครับ เลิกงานมากอะ มาเฮ็ดล่างน้ำครับ มื้อเช้านี่ครับ พักเที่ยงก็มากินข้าวกับพี่สิงห์ครับ อยู่หมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านในโนนสว่างครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านพี่สิงห์ก็อยู่พู้นครับ บ้านตาม่อน <laughs> บ้านครับ ทางด้านนู้น ผมก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีส้มผักเสี้ยนครับ นี่ส้มผักเสี้ยนของแท้ครับ
เดี๋ยวบอก
10 บาท
แม่ค้าสิลงบ่ได้ใส่จักอย่างเลย ของหนู หมูแล้ว
ไหมครับ สั่งก๋วยเตี๋ยว ของมอดเอาไอ้ เส้นเนี่ย
มาม่า
เส้นเล็กเส้นเล็กก็ได้ครับ เส้นเล็กน้ำตก สั่งเราแบบมาม่า ครับเอามาม่าก็ได้ <laughs> เพื่อไม่บ้ามัน ไม่ค่าเนี่ย หูดีครับ
ว่าตะเกียบ
ครับขอบคุณมากครับ
นั่น ยาลงตะเกียบ
ได้ยิน
อาหารเอา
สั่งมาม่า
ของผมแล้วนะ
แล้วแล้ว
ผมต้องหลายหมูเลย
นะ
ของผมต้องหลายหมู
มอดเอาเส้นมาม่าครับ นี่
จะขัวเองเด้อ
หมูน้ำตกครับนี่ครับ ก็จะเฮ็ดนี่สิครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาเส้นเล็กเองไม่ได้โจฮะ เอ๊ะอะไรก๊อบ น้ำนี่เขามันจะก๊อบ
ของไหนของก๊อฟ มีเหลือง ของผม
นะครับนะครับ เออนี่มูลค่า
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ นายอั๋นก็ซัดก้อนหมู <laughs> สั่งก้อนหมูครับ ไปกินแล้วไปกินเส้นมาม่าคือกัน ฟังเสียงจ๊อบจ๊อบ <laughs> เลยกินในเบื้องเนี่ย
เฮ้ยฟังเสียงเจ้าเนาะ
เตี๋ยงานว่า ครับผมกินมาม่า กัน นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เกียบเป็นนี่ เกียบบ่มี
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าครับ เส้นมาม่าครับ น้ำตก เส้นมาม่าครับ หมู ครับ นี่หมูลูกชิ้นหมูครับ น้ำตกเส้นมาม่า ครับ น่ากินมากครับ มาครับมากิน มาม่าครับ
ฮะ โอ้โห เพราะว่ามี โอ้โหมีสิขอบคุณครับ
ครับ
ไหนสองคน
เราไปในบ้านด้วยเหรอ
หวานมันหวานนี่แหละนะ
เอาพี่นะ ซีม อันนี้จ้ะ
ครับ ของครับ
นี่จอนใจไม่เหรอคะบอกแตงขอเรียน
นะครับมีผลไม้นะ
ลูกค้าเจ้านี้
เมนู ขึ้น
เหลือเพียงหนึ่ง อ่ะ
อร่อย ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ได้เลย อันกินเส้นมาม่าเลย
มาครับ เส้นมาม่า
นอตตี้กับเส้นมาม่าเลย
ครับ อืม
เป็นไง
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวสีเกต
ครับ
เสียงกินนะ
ครับ
ฟังเสียงกินนะ
ครับ ครับ
ฟ้าเจ้าแหงทุกเรื่องบอก
แจกให้หน่อยเนาะ แซ่บ
ไก่เลย
ฮะ
ล้างละเอียดวง
อ๋อ
มานั่ง กินเบิ่งแน่เสียงกินนั่นน่ะ
นะครับ ตัวนั่นก็กินอยู่ครับ พี่สิงห์ครับ อั๋นครับ นั่ง
โอ้เลยวันนี้ โชว์เสียงกินอยู่เบิ่งกันนี่ เสียงชัดๆๆ ดีเลยวะเนี่ย แต่ฟังเสียงไอ้มอดกิน
จุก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 อยู่ แซ่บเนาะ มื้อนี้มีผัก
ครับ
แซ่บบ่เดี๋ยว
แซ่บเลย ตกมาม่า
อืม
เป็นน้ำเหมือนกัน
เดี๋ยว ไอ้มอดเฮ้ย ฟังเสียงกินเจ้าให้แน่นอนวะ
ไม่ตั้งได้ยินนะ ชัดเจนนะ
ก็มาเฮ็ดแบบ ASMR นั่นนะ เอาไมค์ใส่หม่องนี้
ได้ยินเสียงบ่
เออ ได้ยินเสียงกินนะ
ไมค์ติดอยู่
ครับ อย่าเอาถิ่มเด้
เป็นหยัง
ก็จะเอาไปให้งัว
มันกินอยู่บ่
กิน กินดี มันให้กินดี มันหนัก
ยกซดเลย แซ่บครับ เดี๋ยวมีของโม่ต่อ
กินแล้วก็ล้างถ้วย
แซ่บ
โอ้ย ฟัง
ได้ยินอยู่
ครับ ได้ยินอยู่
จุบจุบจุบ
เออ ฟังเสียงกินในมอดมันแน่นอนเลย
แซ่บทะลุมิติ
แซ่บทะลุมิติ
ยายหาน้ำปั่นหน่อย ปั่นแหละ
แม่นเด้อ แม่น
อืม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับ ยอดอ่า
ยกสดเนี่ย เออ ต้องแบบนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวอีก
ครับ หวาน
มีแตงโมให้กินอีก
อืม
แก้วหน้าไม้อันไหนว่าปะเนี่ย
อืม
แก้วหน้าไม้อันไหนปะเนี่ย
เนี่ยมันมีน้ำ
ยิ้มแล้วอันก็
ครับยิ้มแล้วครับ มื้อนี้ครับแซ่บดีครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวครับบ้านโนนสว่างครับ
ครับ
นี่แหละเพิ่นเคยมากินเทื่อแรกเลยเนาะไอ้ศรีสะเกษครับ แถวอำเภอขุขันธ์ครับ
ไอ้ออกมาเห็นงานก็ได้มาเล่นน้ำ
ร้านก๋วยเตี๋ยว มันมาติดรางน้ำ
อืม
แล้วเลยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่อยู่แถวหน้าปากซอยพอดีครับ
อืม อืม
ทางเข้าบ้านผมเพิ่งเฮ็ดรางน้ำพอดี โอ้
อ่ะ
เอาไว้แค่นี้แหละครับผม
ปิดกล้องให้นะ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวโห สวัสดีกล้องให้นะ
ครับครับอ๋อสวัสดีครับผมครับ
ว่าปิดคลิปไหมนะ
เยี่ยมครับ แซ่บมากครับ
ไม่ต้องกด
ฮะ สวย
ให้ปิดคลิปให้
แซ่บหลายๆครับ สรุปวิธีครับ มาใหม่ครับ
คลิปหน้าเจอกันไหม
ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปในครับ
สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็แซ่บเป็นหวาน
อันครับแซ่บครับสรุปที่ฟังเสียงไอ้มอดกินกันแน่นอนอ่ะ
ครับ ครับ จับจับ
แต่เสียงจุ๊บจับจุ๊บจับ
เนาะ อ่า
เสียงไอ้มอดกินเป็นตาแซ่บ
งาน
แล้วผมกับหัวคอนไอ้มอดด้วยนะ
ครับ
เดือดร้อนเด้อ
แซ่บมากครับแซ่บ ปิดคลิปไปได้
มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ครับมื้อนี้มันก็กินหมดแล้วครับ
เดี๋ยว นะครับ ครับ
แล้วครับก๋วยเตี๋ยวจังหวัดศรีสะเกษ ใครแวะผ่านมามากินได้เลยครับบ้านโนนสว่างอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่า
นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
คัรับผม
บเจอกันไหมครับคลิปหน้าคลิปใน
อืม